ปัญหาของคนที่เอาหน้าออกกล้องแล้วทำไมยังขายไม่ได้ คุณเจอปัญหานี้กันอยู่ไหมคะ คุณเอาเคล็ดลับครูไปใช้นะคะหนึ่งคุณเป็นใคร ก่อนที่คุณจะบอกทุกคนว่าคุณเป็นใคร คุณตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าตัวคุณน่ะเป็นใคร คุณอยากให้เขารู้จักคุณน่ะคุณทำอะไรนะก็คือแบรนด์คุณน่ะและถ้าคุณนึกถึงติ๊กติ๊กเกษตรมนตรีเป็นใคร เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไม้ผลทุกชนิดนี่คุณตอบตัวเองให้ได้แบบนี้ก่อน เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณเป็นใครสองอ่ะคุณเชี่ยวชาญอะไรการที่บอกว่าคุณเป็นใครยังขายไม่ได้ จนกว่าคุณน่ะเชี่ยวชาญอะไร เก่งอะไรถนัดอะไร มีความสามารถที่จะช่วยอะไรเขานั่นแหละค่ะ การเป็นผู้เชี่ยวชาญการให้ความรู้คนทำให้คุณขายของได้ คนปัจจุบันนี้จะไม่ซื้อของที่ออกมาขาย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 ออกตามสื่อโฆษณาแล้ว ถ้าเมื่อไหร่คุณมีความรู้ให้เขาไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่เชี่ยวชาญอะไรด้านนั้นรับประกันคุณขายไม่ได้แน่นอนสามแก้ปัญหาให้เขาได้ไหมข้อนี้สำคัญมาก เมื่อคุณเชี่ยวชาญแล้ว คุณสามารถช่วยเหลือเขาได้ไหม ถ้าคุณสามารถช่วยเหลือเขาได้ แก้ปัญหาที่เขาติดขัดอยู่ได้ครูรับประกันเลยนะ คุณมีอะไรคุณก็ขายได้หมดเกลี้ยง
ทำด้วยความรัก มันมีค่ามากมายให้คนเห็น ให้ความรัก